สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ช่วง 16 กันยายนถึง 30 กันยายนนะคะ มาดูกันว่าความรักของชาวธาตุไฟค่ะ โชคชะตาความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ฝากขอบคุณมิตรรักแฟนเพจทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วก็คอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจเข้ามาด้วยนะคะ เรามองว่าชาวธาตุไฟคะมันอยู่ในห้วงของอารมณ์ที่ว่า คุณหมดจิตหมดใจหรือเปล่า เหมือนกับว่าพวกรอคอยใครบางคน รอคอยคนรักของคุณน่ะแหละรอคอยแบบเหมือนกับว่า หมดอะไรตายอยากอะประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันไม่สามารถกลับคืนมาเป็นความจริงได้อะคุณรู้ว่าปัญหามันคืออะไรในเรื่องระหว่างคุณกับเขาสองคนน่ะนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นห่วงสถานการณ์ที่อยู่ในคุณแค่ว่าคุณรอคอยแบบ สิ้นหวังคุณก็รอนะคะ มันเป็นอะไรที่ก่อนหน้านี้ตัวคุณกับตัวเขาเองอ่ะ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วแหละว่าสถานภาพหรือความเป็นอยู่ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นไปในทิศทางที่ดีมาแล้ว แต่มันเนื่องด้วยจากว่า มันต้องจบกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเองหรือเปล่าคะที่ว่าไปมีครอบครัว หรือว่าไปมีใครคนอื่นอยู่กินกันแล้วอะค่ะนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณรู้ชะตากรรมของตัวเองอะว่านั่นแหละไม่เป็นผลดีกับคุณละ มันเป็นเรื่องราวหรือว่าแม้แต่ว่ามันเป็นผลร้ายกับคุณละ ว่า เขาไม่สามารถ เรียกว่าไม่สามารถกู่กลับมาได้แล้วอะนะคะ เนี่ยมันก็เลย เป็นสถานะ สภาพหัวจิตหัวใจของคุณที่ว่ามันจะดูย่ำแย่สักนิดหนึ่งนะคะ เราก็ยังมองเห็นชาวธาตุไฟนะ ยังอยู่ในห้วงอารมณ์ที่ว่า คุณแอบมีความหวังเล็กๆอยู่บ้างที่ว่าอาจจะรอใครสักคนหนึ่งหรือรอโอกาสมีรักครั้งใหม่บ้าง อันเนี้ยคือประเด็นของคุณเหมือนกันที่ว่าอยากจะมีความสุขเหมือนกับคนเขาบ้าง อยากจะแบบว่าเอาเรื่องไม่ดีของตัวเองอะจบลงไปสักทีเถอะ ขอให้ฉันเป็นคนใหม่ ขอให้ฉันเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีครอบครัวกับเขาบ้าง หรือมีใครอยู่เคียงข้างกายนะคะ ที่มองเห็นของชาวธาตุไฟอารมณ์ช่วงนี้ของคุณน่าจะเป็นสไตล์แบบนี้ มันจบกันมาแบบรักสามเศร้าอะค่ะ เรามองว่าตัวนี้ตัวเขาเองนะ ถ้าให้ความรู้สึกโดยรอบแล้วเนี่ย คนคนนั้นของคุณก็แฮปปี้ดีนะคะเนี่ย คือชีวิตเขาว่ามุ่งมั่นแล้วล่ะ เพื่อสร้างฐานะครอบครัวของเขาชัดเจนมากๆอ่ะ สร้างความเป็นอยู่ของเขากับคนอื่นอ่ะนะคะ มัน เขาเรียกว่าอะไร ตัวเขาเองก็น่าจะมีเป้าหมาย วางแผนการวางอนาคตร่วมกันกับคนอื่นแล้วนะคะ แต่ในใจของเขาลึกๆจริงๆแล้วเนี่ย จะให้เขาบอกว่าคิดถึงคุณไหม ก็ยังมองเห็นว่าเขาก็ยังแค่ได้แค่คิดถึงคุณนะคะ แต่มันไม่สามารถเป็นจริงไง มันเป็นความรักสามเศร้าที่ผ่านมาแล้วมันก็จบกันมาแล้วด้วย จบแบบถาวรแล้วด้วยนะคะ มันก็เลยดูยากนิดนึง แล้วเขาก็น่าจะ เขาเรียกว่าอะไร ไปสร้างชีวิตใหม่ของเขาละ ชัดเจนมากๆ มันจบกันมาแบบกระทันหันด้วยความรักสามเศร้าครั้งนี้ การจบกันครั้งนี้กลับกลายเป็นว่าคุณต้องโดนเขี่ยเท่านั้นเองนะคะ ทางเลือกของเขาคือคนอื่น ไม่ใช่ทางเลือกของเขาเป็นของเรา มันก็เลยดู สภาวะที่ว่าเหมือนคุณก็ต้องจำยอมอะ จำยอมปล่อยวาง จำยอมจบอะค่ะ แล้วคุณก็เริ่มแบบว่าอยากแค่ขอร้องอ้อนวอน ในใจของตัวเองเท่านั้นเองว่าฉันน่ะอยากมีความสุขเหมือนกับคนอื่นเขาบ้าง อยากมีคนรัก เคียงข้างกายบ้างอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่มันเป็นปมร้าวลึกๆในใจของคุณที่ว่าเขาทำคุณน่ะ มันก็เลยดูว่ายากนิดนึงที่ว่ามันไม่สามารถจะฟื้นจากความคิดเดิมๆไปได้นะคะ จบกันมาค่ะ เขาเป็นฝ่ายน่าจะเดินออกจากชีวิตคุณจริงๆแหละ เพราะเขามีตัวเลือกเป็นคนอื่นนะคะ บังเอิญว่าตัวเลือกเขาอ่ะมันไม่ใช่คุณของชาวธาตุไฟ แต่ครั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังมองเห็นว่าความคิดถึงในใจของเขาว่ายังมีคิดถึงคุณไหม เราก็ยังมองเห็นอยู่แล้วล่ะว่าบางทีเขาก็ยังมีคิดถึงคุณ แต่มันไม่สามารถทำอะไรได้นะตรงนี้นะคะ ไม่สามารถจริงๆ เดี๋ยวมาดูว่าความในใจของชาวธาตุไฟบ้างนะคะ เนื่องด้วยเริ่มต้นจากปากเสียงเลยแหละ ทะเลาะกันแบบที่ว่าตัวคุณเองก็ไม่ทันตั้งตัวที่ว่าจะให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมา มันก็เลยย่ำแย่นิดนึงค่ะนะคะ ปากเสียงด้วย การไม่ลงรอยด้วย แล้วการที่ว่าเขาอะ ไปจากคุณแบบ เขาเรียกว่าอะไร เขาไปด้วยความมุ่งมั่นแน่วแน่ของเขาที่เขาจะไปจากคุณน่ะนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ว่ามันเป็นเรื่องราวร้ายๆของคุณ แล้วมันทำให้ชีวิตของคุณทุกวันนี้ คุณก็พยายามปลงกับชีวิตแล้วนะ พยายามไม่คิดถึงเขา อย่างเช่นที่บอกแหละ คุณพยายามเริ่มต้นอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือแม้แต่กระทั่งว่ามีความคิดในใจลึกๆว่าอยากรอคอยใครสักคนหนึ่งมาอยู่เคียงข้างกายบ้างอะไรประมาณนั้น แต่มันยังไม่ใช่โอกาสของคุณเท่านั้นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็รู้ชะตาแล้วว่ามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วในความสัมพันธ์สภาพของคุณกับเขาเนี่ย คุณได้แต่นิ่งอย่างเดียวแล้วค่ะ ไม่สามารถทำอะไรได้ละ อยากมีรักครั้งใหม่ด้วย แต่ในใจลึกๆก็ ปลงกับชีวิตด้วยนะคะ เริ่มปลงกับเขาแล้วอะ แล้วเราก็มองเห็นว่าชาวธาตุไฟ มันมีความเป็นไปได้สูงเลยนะ ที่ว่า สิ่งที่คุณน่ะกำลังคิดอยู่ในใจว่าคุณอยากมีใครสักคนมาเคียงข้างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มองว่าอาจจะเป็นห่วงช่วงนี้หรือเปล่าคะที่อาจจะมีใครหรือคุณอาจจะได้เจอรักครั้งใหม่ หรืออาจจะได้เจอแบบ เป็นอะไรที่ดีสำหรับคุณน่ะ เรามองว่าดีสำหรับคุณมากเลยนะคะ เป็นรักที่ดีด้วย แต่ทีนี้มันจะเลือกไหมล่ะตัวคุณน่ะ เรามองว่าตัวคุณยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเนี่ยชัดเจนมากอ่ะ จะมีเข้ามานะคะ อาจจะเจอเป็นคนทางไกลด้วยแหละ ที่ว่าเข้ามาพูดคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่มันยังอยู่ในห้วงสถานการณ์ที่คุณยังไม่ได้คิดมากกว่า เดี๋ยวมาดูคนคนนั้นของคุณบ้างค่ะ เขามูฟแล้วจริงๆค่ะคุณนะคะ ชัดเจนมากแหละ มันเป็นความตั้งใจของเขา เป็นความมุ่งมั่นของเขามากๆแหละ ที่เขาจะออกจากชีวิตคุณให้ได้ มันขึ้นมาทั้งสองฝั่งอ่ะ หรือแม้แต่กระทั่งก่อนหน้านี้เขาไปโดยไม่แยแสไม่ใยดีเลยอ่ะ ไปด้วยความโมโหโทสะ ไปด้วยเรื่องทะเลาะวิวาทนะคะ หรือแม้แต่การไม่ลง เอยกัน ไม่ลงรอยกัน มีปากเสียงซึ่งกันและกันเนี่ย คือเขาไปแน่ๆละก่อนหน้านี้ แต่ประเด็นเลยคือตอนนี้เขาก็พยายามหักห้ามใจที่ไม่ได้อยากจะมาคิดถึงคุณ บางคนชาวธาตุไฟเราเหมือนกับว่าคู่ของคุณเป็นสไตล์แบบรักๆเลิกๆมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะ มันก็เลยพอรักๆเลิกๆกันบ่อยครั้งมากเข้าอ่ะ มันสะสมมานานไงคะ พอมันสะสมมานานแล้วอ่ะ มันก็เลยถึงจุดแตกหักอ่ะ มันก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้นะตรงนี้ เราเห็นว่าตัวเขาเองอ่ะก็เริ่มรู้ตัวเองแล้วแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถเป็นไปได้แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเขาพยายามปลงเท่านั้นเอง พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวของเขา แต่แม้แต่กระทั่งว่าต่อให้เขาอยู่พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเขาเนี่ย ในใจเขายัง แอบคิดถึงคุณไหม แอบเฝ้ารอคอยคุณไหม บางครั้งต้องใช้ว่าบางครั้งนะคะ ต้องใช้ว่าบางครั้งทีเดียว ชัดเจนมากว่าคือเขาคนนั้นอาจจะมีคนอื่นก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งมันไม่สามารถทำอะไรได้ นอกเหนือจากว่า รู้ชะตากรรมตัวเองว่าได้แต่คิดถึงนะคะ แล้วไม่สามารถจริงๆ ปลงกับชีวิตแล้วล่ะ ไม่สามารถไปต่อได้ มีรักคนใหม่ๆเข้ามาเป็นตัวเลือกในฝ่ายเขาบ้างไหมเราก็มองว่ามีเหมือนกันในตัวเลือกอะ ที่ว่าอาจจะเจอคนนู้นคนนี้บ้างไปคุยกับคนนู้นคนนี้บ้างแต่ถ้าเอาจะเข้าจริงๆอะเขาสนใจใยดีไหมคะเราก็ยังเห็นว่าเขาก็ไม่ได้สนใจใยดีอะไรมากมายเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะปัญหาอุปสรรคของเขาอะในความคิดของเขาในหัวใจของเขาอะเขายังคงปรารถนามอบให้คุณอยู่นะคะแต่มันไม่สามารถเป็นไปได้ไงความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไม่ก่อเกิดการพัฒนาอะไรได้มันก็เลยต้องจบกันมาและอีกอย่างหนึ่งประเด็นก็คือก่อนหน้านี้คุณกับเขามันมีปัญหามีปากเสียงเป็นการรักๆเลิกๆแล้วปัญหาตรงนี้มันสะสมมานานมันไม่ได้แก้ไขอะไรให้มันดีขึ้นสองคนไม่ได้หันหน้าเข้าหากันคือปรับความเข้าใจกันให้มันมากกว่านี้มันก็เลยกลับกลายเป็นว่าคุณกับเขามันก็เลยต้อง จบกันแบบ ตัวเขาเป็นฝ่ายออกไปจากชีวิตของคุณชาวธาตุไฟอะนะคะเดี๋ยวมาดูแนวโน้ม15วันนี้สิคะชาวธาตุไฟว่า เรื่องราวประเด็นของคุณค่ะจะเป็นยังไงบ้าง แต่ชาวธาตุไฟเราก็ยังมองเห็นว่า อาจจะมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณบ้างนะแต่อยู่ที่ว่าตัวคุณจะเลือกหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ แนวโน้ม15วันนี้ของชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะ บางคนความรักของคุณกับเขามันจบกันมาแบบปุบปับฉับพลันมากจบกันมาแบบว่าตัวคุณเองยังไม่ทันตั้งตัวที่จะตั้งรับกับมันเลยอะตั้งรับกับความรู้สึกอันเจ็บปวดตรงนี้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอุปสรรคความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันมีแต่อุปสรรคทั้งนั้นเลยนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ว่า จะให้เรียกว่าความถูกต้องไหมบางครั้งเราก็มองไม่เห็นความถูกต้องณตรงนี้นะคะ หรือแม้แต่ว่า บางทีตัวคุณเองรู้อยู่แล้วว่าปัญหามันคืออะไรแต่คุณไม่ได้แยแสไงนะคะมันเป็นรักสามเศร้าแต่คุณเหมือนกับว่าเอาหูไม่นาเอาตาไปไล่ก่อนหน้านี้มันก็เลยหมักหมมและสะสมกันมา แต่ครั้งนี้เราก็ยังมองเห็นตัวคุณทุกวันนี้ถึงแม้ว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันยากที่จะไปต่อยังไงก็ตามทีเนี่ยมันมีคนหนึ่งคนใดของคุณเนี่ย หรือคนคนนั้นของคุณเนี่ยเขาทำอะไรลับหลังคุณมาก่อนหน้านี้แล้วตัวคุณก็ยังไม่วายที่จะแอบคิดถึงเขาตลอดเวลาเลยอะค่ะนะคะขนาดเขาทำอะไรหักหลังคุณน่ะ ไปแอบกินกับคนอื่นลับหลังคุณอย่างเงี้ยนะคะคุณก็ยังคงคิดถึงและปรารถนาที่จะมีเขาเป็นคู่ชีวิตอะ มีเขาที่ว่ารักมากมาย มันก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะตรงนี้ ที่เกิดขึ้นเรามองเห็นว่าคุณน่ะใฝ่ฝันที่ว่ารอคอยเขากลับมาของคุณเท่านั้นเอง ให้คุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ไหมเอาจริงๆนะบางห้วงบางเวลาของคุณน่ะที่เรายังมองเห็นว่าคุณก็ยังอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่มันไม่สามารถเป็นจริงได้พอคุณมองมีคนเข้ามาละมันเป็นอะไรที่ว่า คุณไม่เลือกอะค่ะคุณไม่ได้สนใจใยดีมากนักเรามองเห็นว่าคุณน่ะ มัวแต่คิดถึงเขาคนนั้นรอคอยแต่การกลับมาของเขาคนนั้นของคุณเพราะว่าเรารู้อยู่อย่างเดียวว่าตัวคุณน่ะตอนเวลาเขาอยู่ด้วยกันหรืออยู่กับเขาด้วยกันเนี่ย ชีวิตคุณน่ะมันมีความสุข มันมีเขาเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเขาเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วก็มีค่าในชีวิตของคุณเหลือเกินอะไรประมาณนี้คุณมอบเขาให้เป็นที่หนึ่งของคุณไปแล้วอะมอบหัวใจของคุณให้เขาไปแล้วไปหมดทั้งกายทั้งใจด้วยที่มองเห็นนะคะ มันก็เลยยากนิดนึง แล้วเราก็รู้แล้วคุณก็รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเขาแอบทำอะไรลับหลังคุณน่ะไปแอบกินกันกับคนอื่นอย่างเงี้ยคุณก็ยังยอมยังคิดถึงเขาอยู่เลยอะค่ะ เนี่ย ด้วยความที่ตัวคุณ จะบอกว่าคุณลังเลไหมเราไม่ได้บอกว่าคุณลังเลค่ะเราจะมองว่าตัวคุณอะ ทำอะไรไม่ได้ในสถานการณ์ความคิดความรักของคุณครั้งนี้คุณทำได้แต่ปลงกับชีวิตทำได้แต่คิดถึงเขาอะไรอาวรณ์เขาเท่านั้นเองนะคะรอคอยการกลับมาของเขาด้วย สไตล์อย่างเช่นที่บอกแหละบางคนชาวธาตุไฟความรักของคุณอะมันเป็นสไตล์รักๆเลิกๆมาก่อนหน้านี้แล้วอะนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มันมีการพัฒนาแล้วนะค่อยๆพัฒนาแล้วแล้วค่อยๆดีขึ้นแล้วมันมีความมั่นคงระดับหนึ่งแล้วแต่มันก็ต้องหยุดชะงักเนื่องด้วยจากคนของคุณไปแอบกินคนอื่นเขาไว้อะ แล้วแอบไปแล้วไปเลยอะไปแล้วไม่กลับมาเลยอย่างเงี้ยไปติดใจของที่อื่นนะคะต้องใช้คำว่าไปติดใจของที่อื่นเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เขาได้ปันใจของเขาไปแล้วอะคุณ อย่ามาดูนะคะฝั่งเขาบ้างนะคะแนวโน้มค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดของคนโสดนะคะ แนวโน้มคนคนนั้นของชาวธาตุไฟนะคะ15วันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย เขาก็พยายามจะ move on ชีวิตเขาแล้วนะคะ เพราะเนื่องด้วยจากว่าก่อนหน้านี้มันมีประเด็นกับคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นความรักที่ว่ามันมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคมีแต่ปัญหาทะเลาะกันมีแต่อุ๊ยเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกอะไรประมาณนี้ตอนนี้เรามองว่าเขามุ่งพุ่งเป้าไปอนาคตของเขาละชัดเจนมากนะคะแล้วก็เขาเริ่มคิดว่าโอเคตัวเขาก็คงมีค่ามากพอแล้วล่ะที่จะอาจจะเจอ คนอื่น เนี่ยที่อาจจะเจอคนอื่นนะคะ เจอคนอื่นที่เป็นคู่ของเขาเป็นรักของเขา แต่เราก็ยังมองเห็นว่าคุณสองคนเอาตรงๆ คุณรักเขาไหมรักเขาก็รักคุณไหมเขาก็ยังรักคุณเพียงแต่สถานการณ์ตรงนี้มันไม่สามารถเท่านั้นเองนะคะ ความคิดเขาก็ยังสับสนน่ะ ยังวนเวียนไปมายังคงคิดถึงคุณน่ะ แต่ด้วยกับการกลับมาไหมเราก็ยังมองไม่เห็นว่าเขาจะคิดจะกลับมาหรอกนะคะเขาคิด move on อย่างเดียว คิดถึงวันข้างหน้าอย่างเดียว คิดถึงว่าอย่างน้อยๆ ถ้าชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่ของเขา หรือคนใหม่ของเขามันดีเขาก็ไปคนนั้นนะคะเขาก็ไปยาวด้วย ไม่ใช่ไปสั้นๆด้วย ตรงนี้ที่มองเห็น ชัดเจนมากอ่ะมันเป็นอะไรที่ว่า เขามีเป้าหมายใหม่จริงๆค่ะนะคะ มีการเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนอื่นไปแล้ว คนที่เขาเลือก คนที่เขาไปแอบกินกันลับหลังคุณนั่นแหละเขามีตรงนั้นชัดเจนมากๆ เพราะเขามีตัวเลือก อาจจะมองว่าเขามีตัวเลือก ที่มันดูแล้วว่า ดีกว่าการที่ว่าอยู่กับคุณแล้วว่ามันมีแต่ปัญหา มีแต่ปากเสียง มีแต่เรื่องทะเลาะอะไรอย่างนั้นนะคะ มันก็เลยดูช่างเป็นไปได้ยากแล้วล่ะ ก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรที่มันรักสามเศร้ากันมามากมาย ชัดเจนมากว่าชีวิตตอนนี้เขาอะนะ เรามองว่าชีวิตตอนนี้เขาเริ่มอาจจะเริ่มมีความสุขแล้วก็เป็นไปได้นะคะ เพราะเขามีการวางแผนอนาคตของเขาละ เขามีความสัมพันธภาพกับคนอื่นที่ว่ามันค่อยๆพัฒนาก้าวไปละนะคะ แต่ของคุณนั่นแหละ เป็นอะไรที่ความรู้สึกยังจมอยู่ที่เดิมเท่านั้นเองของชาวธาตุไฟนะคะ มูฟได้ค่ะชาวธาตุไฟ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องของคุณกับเขามันจบกันมาตั้งนานแล้วอะไรหรือว่าเพิ่งจบกันมาแล้ว หรือจบกันแบบไม่สวยอ่ะต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะคะ คนที่รักเราจริงๆอ่ะเขาจะไม่ได้ทำร้ายหัวใจเราขนาดนี้หรอก ต่อให้เขาทำร้ายหัวใจเราแล้วถ้าเขากลับมาเขาก็ต้องมีการทำร้ายหัวใจของเราแบบเดิมเพราะความรักของคุณกับเขาอ่ะมันเป็นความรักที่ว่ามันมีปัญหากันมาตลอดเลย เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกตลอดเลยนะคะ บางคู่ชาวธาตุไฟต้องบอกแบบนี้นะคะ เร็วๆนี้อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณก็เป็นไปได้ มีคนมามอบความรักให้คุณนะคะ อยู่ที่ว่าตัวคุณเองอ่ะจะตัดสินใจไหมยังไงไหมนะคะ ตัดสินใจเลือกไหมเพราะเรามองเห็นว่ามีคนใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณอยู่ละ แต่ความรักของคุณอ่ะ คุณยังจมปักอยู่กับคนเดิมอยู่เลย รอคอยคนคนเดิมของคุณอยู่เลย คนใหม่มีเข้ามาคุณเลือกไหมคุณไม่ได้เลือกค่ะนะคะ ชีวิตคุณยังวนเวียนอยู่กับที่เดิมเอาหัวใจของตัวเองปักหลักอยู่กับคนคนนั้นของคุณอยู่ ซึ่งมันก็ไม่เป็นผลดีกับชาวธาตุไฟมากๆ ตรงที่ว่า ถ้าคุณทำแบบนี้ต่อไป ถ้าคุณยังจมปักกับชีวิตตัวเองต่อไป ความสุขของคุณคุณก็จะไม่บังเกิดนะคะ คุณจะไม่รู้เลยว่าคนใหม่ดียังไง ชีวิตใหม่ดียังไงนะคะ คุณเอาตัวเองอะจมอยู่กับที่เดิม เราอยากให้คุณอะลองเปลี่ยนความคิดหรือเปลี่ยนทัศนคติดูว่า อย่างน้อยๆ เรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆที่มันไม่ดีที่มันผ่านไปแล้ว เรายอมปล่อยวางนิดนึงได้ไหมนะคะ ถ้าเรายอมปล่อยวางได้ ยังไงเสีย ความรักครั้งใหม่หรืออะไรใหม่ๆหรือความสุขต่อให้คุณไม่ได้เจอรักครั้งใหม่แต่คุณก็ต้องค้นพบความสุขของชีวิตคุณนะคะเอาใจช่วยนะของชาวธาตุไฟสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะเมษสิงห์ธนูนะ เดี๋ยวมาดูว่า คนโสดบ้างดีกว่าค่ะ คนโสดจะเจอใครไหม คุณน่ะรักก็เจ็บเลิกก็เจ็บแต่เขาอะเลิกไม่เจ็บละเขาเลิกแล้วเขาได้ดีละเขามีความสุขกับคนใหม่ของเขาไปละนะคะต้องบอกแบบนี้นะ คนโสดบ้างนะคะขอดูนิดนึงคนโสดค่ะ15วันนี้ค่ะ คนโสดคะทำไมเราเห็นว่าคุณรู้เรื่องอยู่แล้วรู้อะไรอยู่แล้วว่า ชีวิตของคุณอ่ะมันได้เกิดการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะคะเปลี่ยนแปลงครั้งอาจจะเป็นครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณก็เป็นไปได้นะคะแต่หัวใจของคุณอ่ะคุณยังปักหลักอ่ะปักหลักรออยู่ที่เดิมเลยค่ะทั้งที่เขาไปอยู่กับคนอื่นแล้วเขาไปมีความสุขแล้วนะคะต้องใช้คำว่าเขาไปมีความสุขจริงๆเขา move on ไปแล้วเขามองไปข้างหน้าละนะคะแต่ตัวคุณเองนั่นแหละ ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย ยังคงคิดถึงความหลังอ่ะยังคงคิดถึงว่าสักวันเขาอาจ จะกลับมาหาคุณนะคะ มันก็เลยดูแล้วว่าไม่สามารถมากๆเลยอ่ะที่แล้วอย่างนี้หัวใจของคุณจะเจอใครใหม่ได้ไหมล่ะ คุณยังอาลัยอาวรณ์เขาอะค่ะทั้งที่รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอย่างเช่นที่บอกแหละมันเป็นไปไม่ได้แต่คุณก็ยังคงเสียใจยังคงเสียดายเขายังคงแอบคิดถึงบ้างแต่ตัวคุณเองก็ยังมอง ยังพอมีทางว่า คุณก็เริ่มพอมีทางบ้างว่าคุณจะอาจจะมองอนาคตวันข้างหน้าแล้วล่ะอยากมีเป้าหมายใหม่ละนะคะแล้วเราก็มองเห็นว่าคุณก็อยากพักผ่อนจิตใจด้วยเรามองเห็นชาวธาตุไฟบางคนช่วงนี้ อยากเดินทางท่องเที่ยว นะคะเพื่อเขาเรียกว่าอะไร เพื่อลดความเศร้าหมองในหัวใจของตัวเองอะ เราคิดว่าตัวคุณเองอาจจะได้เจอใครสักคนจากการเดินทางก็เป็นไปได้นะตรงนี้ นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีไหมเราก็มองว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ดีอะค่ะทั้งที่ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะอย่างเช่นที่บอกแหละ มันจบกันมาแบบมีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกกลางมีสร้างปัญหาตรงนี้บุคคลอื่นอ่ะอาจจะไม่ใช่เป็นบุคคลที่3อาจจะเป็นคนรอบข้างฝั่งเขาหรืออาจจะเป็นคนรอบข้างฝั่งคุณก็เป็นไปได้ที่มาทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันอาจจะต้องจบลงอ่ะนะคะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณของเขาอ่ะมันรักกันมากมายเหลือเกินเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคนโสดคุณอาจจะไปรักคนที่เขามีคู่มีลูกมีอะไรอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะมันก็เลยดูยากนิดนึงที่ว่าเรื่องเก่าๆของคุณมันจะจบหรือจะกลับมา happy ending อะค่ะนะคะ เขามีตัวอื่นอยู่แล้วเขามีคนเลือกคนอื่นอยู่แล้วค่ะ แล้วเขาก็มีความรักที่มั่นคงด้วยนะคะชาวโสด ต้องบอกแบบนี้เดี๋ยวดูสิว่ามันก็ยังมองไม่เห็นว่าจะเจอใครเลยนะเนี่ยต้องเปิดมาเนี่ย คนโสดถ้าคุณยังคิดถึงคนเก่าอะนะเข้าไปเริ่มต้นใหม่ ชีวิตละเขาไปมีเป้าหมายเขาไปมีครอบครัวของเขาแล้วนะคะเขาที่สำคัญคือเขาไปมีความสุขของเขาแล้วอันนี้เราให้คุณพิจารณาดูนะคะว่าคุณยังจมปักรอคอยเขาอยู่ที่เดิมอยู่ไหมนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูซิว่า คนใหม่ค่ะมีเข้ามาบ้างไหมเอ่ย ความเครียดยังคงอยู่ในหัวใจของคุณอยู่เลยอะค่ะ ทำไมคุณยังเห็นเขาเป็นคนที่มีค่ามากมายสำหรับคุณเลยอะถึงแม้ว่าอย่างเช่นที่บอกแหละ รู้ไหมว่าโชคชะตาของคุณน่ะชาวธาตุไฟมันเปลี่ยนแปลงโดยที่ตัวคุณก็ เอาตรงๆนะคือที่ตัวคุณก็ไม่สามารถจะไปยับยั้งมันได้หรอกความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างอะโลกมันหมุนน่ะ มันเป็นความสัมพันธภาพที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีปัญหาจากบุคคลอื่นด้วยอาจจะมีปัญหาคือเรื่องสถานะไม่เท่าเทียมกันด้วยหรือแม้แต่กระทั่งว่าปัญหาจาก การเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยที่มองเห็นแต่เราก็ยังมองเห็นว่า คุณไม่เอาใครเลยค่ะมีคนหยิบยื่นไมตรีจิตมาให้คุณมีคนเข้าหาคุณไหมมีนะแต่คุณไม่เอาอะค่ะคุณยังลังเลไม่ใช่ลังเลหรอกคุณยังคงแอบแฝงด้วยว่า ทิฐิของคุณหรือแม้แต่กระทั่งว่าความเจ็บความโกรธความร้าวลึกกับเรื่องความรักอ่ะมันยังคุกรุ่นในหัวใจของคุณที่คุณยังไม่สามารถเปิดใจยอมรับใครได้อ่ะแต่เราก็ยังมองเห็นว่าชาวธาตุไฟมีคนเข้ามานะคะ มีคนมาหยิบยื่นไมตรีให้คุณแน่ๆล่ะ เพียงแต่ว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจยอมรับใครมากกว่า เนี่ยค่ะเปิดใจไหมล่ะไม่เปิดอะค่ะกลัวไม่ใช่กลัวด้วยเข็ดขยาดอะ เกลียดอะเกลียดเรื่องความรักไปเลยอะเกลียดแบบว่าฉันเจอรักแบบนี้แล้วฉันไม่ไหวอะฉันยังจมปักกับเรื่องราวเดิมๆยังคิดถึงแต่เรื่องความผิดหวังเดิมๆเลยแล้วคุณจะเจอใครล่ะ ยังมีความหวังกับคนเก่าอยู่เลยชาวธาตุไฟ เอาใจช่วยของชาวธาตุไฟนะคะเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันมีประเด็นแหละไอ้เรื่องคนเก่าๆเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่เรื่องความรักของคุณน่ะนะคะมันเป็นอะไรที่ ที่ผ่านจากสถานการณ์ย่ำแย่มา จะผ่านจากสถานการณ์บุคคลที่3ผ่านจากสถานการณ์เรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องปัญหาครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าคุณหลุดพ้นน่ะ หลุดพ้นไอ้ความคิดเดิมๆอคติเดิมๆนี่หลุดไปได้เมื่อไหร่อ่ะเราก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าชีวิตของคุณวันข้างหน้าก็ต้องมีความสุขอยู่แล้ว ความสุขเขารอคุณอยู่แล้ววันข้างหน้านะคะ มีคนเข้ามามอบความรักให้คุณนะคะ มาเติมเต็มสิ่งที่คุณเคยขาดหายไป สิ่งที่คุณเคยผิดหวังไป เขาก็อาจจะเข้ามาเติมเต็ม ให้คุณพบความสุขอีกครั้งได้ เอาใจช่วยมากๆชาวธาตุไฟก็ขอให้แค่คุณหลุดพ้นได้ให้ได้เท่านั้น ปรับทัศนคติสมัยว่า คนดียังมีอยู่ในโลกใบนี้นะคะ เอาใจช่วยนะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ